สวัสดีค่ะ โหรรีวิว ห้าสิบเก้า นะคะ วันนี้บทเรียนโหรนะคะ เรียนรู้คู่ดาวนะคะ ดาวคู่มิตรนะคะ ดาวคู่ธาตุและดาวคู่ศัตรูนะคะ และดาวคู่สมพลนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะ เราเคยลงไปแล้วนะคะ แต่ว่าบางคำพูดเนี่ย เอ่อ มันสามารถเสี่ยงกับการผิดกฎ YouTube นะคะ เลยต้องลบคลิปทิ้งนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะมาสอนใหม่เกี่ยวกับดาว เรียนรู้คู่ดาวนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ฟังก่อนนะคะ เช่นดาวคู่ศัตรูนะคะ ที่มาเจอกัน เช่นมาเล็งกันนะคะ หรือว่ามาทับลักนะคะ หรือว่าอยู่ใน พื้นดวงเกิดนะคะ เช่นดาวอังคารกับดาวเสาร์นะคะ ดาวอังคารแทนด้วยเลขสาม ดาวเสาร์แทนด้วยเลขเจ็ดนะคะ ซึ่งดาวสองตัวนี้เวลาเขามาเจอกันหรือมาเล็งกันเนี่ย มันต้องมีเรื่องเกี่ยวกับการทะเลาะที่ใหญ่ๆ หรือว่าอุบัติเหตุต่างๆนะคะ แล้วก็เรื่องการผ่าตัดต่างๆที่ต้องระมัดระวัง ยิ่งดาวเป็นกาลกินีจรดวงใดดวงหนึ่งแล้ว ช่วงนั้นต้องระมัดระวังมากขึ้นนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้คู่ดาวหลักๆกันก่อน ที่เป็นหัวใจหลักของโหราศาสตร์ไทยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาเรียนรู้คู่ดาวมิตรกันเลยดีกว่าค่ะ คู่ดาวดาวคู่มิตรนะคะ ดาวคู่มิตรเนี่ยนะคะ ซึ่งความหมายโดยรวมของดาวคู่มิตรเนี่ย เป็นเป็นดาวที่ช่วยในการเกื้อกูลนะคะ ช่วยเหลืออุปถัมภ์นะคะ สนับสนุนปรองดองนะคะ ส่งเสริมแล้วก็มีความเป็นมิตร มีความสัมพันธ์ที่ดี ซึ่งจะช่วยให้ดวงชะตานั้นมีความเมตตา มีการมีบุคคลภายนอกให้ความร่วมมือ ขอความช่วยเหลือจากใครก็ให้ความร่วมมือนะคะ ให้ผลดีแรงเช่นเล็งนะคะ หรืออยู่ตรงข้ามราศีกันนะคะ ซึ่งจะส่งผลในด้านดีมากกว่าด้านเสียนะคะ ซึ่งดาวคู่มิตรเนี่ยเรามาดูดาวคู่แรกกันเลยดีกว่านะคะ ก็คือดาวคู่อาทิตย์กับดาวคู่พฤหัสนะคะ ซึ่งจะแทนด้วยดาวอาทิตย์เนี่ยจะแทนด้วยเลขหนึ่งนะคะ คือเลขนี้นะคะ ซึ่งแล้วก็ดาวพฤหัสแทนด้วยเลขห้านะคะ ซึ่งคู่นี้ถ้ามีอยู่ในดวงชะตาเนี่ยผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนนะคะ การขึ้นตำแหน่งก็จะง่าย ซึ่งมันจะเป็นคู่อุปถัมภ์และก็ความไว้วางใจและก็เป็นคู่ส่งเสริมนะคะ เวลาเจอกันเนี่ย ดาวคู่นี้จะส่งเสริมให้เติบโตในหน้าที่การงานที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นออยู่ในพื้นดวงชะตาก็แล้วแต่นะคะ เรามาดูกันอีกคู่หนึ่งนะคะ คือดาวจันทร์และดาวพุธนะคะ ดาวจันทร์แทนด้วยเลขสองนะคะ ดาวพุธแทนด้วยเลขสี่ค่ะ ซึ่งดาวคู่นี้นะคะ เวลาอยู่ในดวงชะตาหรือว่ามันเล็งหรือว่าช่วงที่มันเล็งกันนะคะ หรือว่าช่วงที่มาทับกันเนี่ย คู่นี้จะเจรจาอ่อนหวานนะคะ ซึ่งเวลาการเจรจาเนี่ยทำให้คนคล้อยตามได้ง่ายนะคะ พูดจาชักชวนหรือว่าเป็นพรีเซนเตอร์ที่เก่งเลยค่ะ เป็นคู่ปรึกษาหรือว่าวาจาที่อ่อนหวาน อยู่ในดวงชะตาแล้วการ present การพูดจาชักชวนเนี่ยจะ เป็นการพูดจาชักชวนหรือหาให้คนคล้อยตามเนี่ยได้ง่ายนะคะ เรามาดูอีกคู่หนึ่งนะคะ ก็คือดาว อังคารกับดาวศุกร์นะคะ ดาวอังคารนะคะแทนด้วยเลขสามค่ะ ดาวศุกร์แทนด้วยเลขหกค่ะ ดาวคู่นี้เขาเรียกว่าดาวคู่เมตตา ดาวความรักนะคะ คนที่มีดาวดวงนี้ใน พื้นดวงนะคะ ก็คือ จะมีความรักที่ดีนะคะ แต่ก็จะออกในเชิงเจ้าชู้สักหน่อยหนึ่ง จะมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามที่ดีเลย ซึ่งจะจะมีเสน่ห์ที่ดีมาก แล้วก็ผู้ใหญ่ให้การเมตตา แล้วก็เป็นคนที่ขยันนะคะ หาเงินหาโชคลาภเก่งนะคะ แล้วก็หาความรักเก่ง หาความรักเก่งด้วยนะคะ อารมณ์ความรักจะดีนะคะ อารมณ์ความใคร่ก็จะดีเช่นกันค่ะ เรามาดูดาวคู่มิตรอีกคู่หนึ่งซึ่งเป็นดาวคู่นักเลง แต่เป็นดาวคู่ที่ให้โชคใหญ่ ซึ่งถ้าดาวดวงนี้มันมาเจอกันหรือแรงกันนั้นในช่วงนั้นนะคะ คือจะได้ทั้งโชคลาภเงินทองที่เป็นก้อนใหญ่เลย ได้ทั้งความรักความร่ำรวยและก็หากินเก่งด้วยนะคะ ซึ่งก็คือดาวเสาร์กับดาว ราหูค่ะ เพราะว่าดาวเสาร์กับดาวราหูเนี่ยเขาเป็นดาวเสาร์เนี่ยแทนด้วยเลขเจ็ด ดาวเสาร์เนี่ย ดาวเสาร์แทนด้วยเลขเจ็ดนะคะ ขอโทษที ดาวราหูแทนด้วยเลขแปด ดาวคู่นี้เป็นดาวบาปประเคราะห์ทั้งคู่ ซึ่งเวลาให้โทษทุกข์แล้วก็ให้โทษทุกข์หนักนะคะ แต่เวลาเขามาเจอกัน เขาก็ให้ลาภผลที่ยิ่งใหญ่เช่นกัน ดาวคู่นี้อยู่ในดวงชะตาใครแล้วจะหาเงินคล่องนะคะ จะหารายได้ต่างๆได้คล่องโชคลาภต่างๆทางการเงินดี แล้วก็หาเงินเก่งด้วย แล้วก็ส่วนใหญ่แล้ว ดาวดวงนี้ถ้าอยู่ในดวงชะตาใครแล้วก็จะให้ คือให้ความร่ำรวยกับเจ้าชะตาด้วยนะคะ ซึ่งดาวคู่นี้นะคะ เวลามันเล็งกันนะคะ หรือทับกันนั้นในช่วงนั้นนะคะ ที่เป็นดาวจร เขาก็จะได้คนรักมาด้วยนะคะ ทั้งคนรักและโชคลาภต่างๆ แต่จะอยู่นานไหมก็อยู่ที่พื้นดวงของแต่ละคน เพราะว่าดาวสองดวงนี้มีการเดินที่แต่ละราศีที่ยาวนาน ดาวเสาร์เดินแต่ละราศีสามสิบเดือน ดาวราหูเดินแต่ละราศีนั้น ปีครึ่งก็คือสิบแปดเดือนนะคะ ซึ่งมันก็จะให้โชคแล้วก็เรื่องความรักความร่ำรวย เป็นเวลานานพอสมควรนะคะ ทีนี้เรามาดู อีก คู่หนึ่งนะคะเป็นดาวคู่ศัตรูนะคะ ซึ่งความหมายโดยรวมของดาวคู่ศัตรูนั้นเป็นความขัดแย้ง การแข่งขันความยุ่งยากต่างๆในชีวิตนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องการเสียผลประโยชน์อุบัติเหตุและการทะเลาะวิวาทนะคะ การวิวาทะหักหลังการฉ้อโกงนอกใจต่างๆนะคะ ซึ่ง ดาวทุกดวงมันมีทั้งด้านดีและด้านเสีย แต่บางทีคนที่มีดาว พวกนี้อยู่ในพื้นดวงจะเป็นคนที่เจรจาเด็ดขาดก็ได้ในด้านดีนะคะ เป็นคนที่ตัดสินใจอะไรที่ชัดเจนและก็ แต่ดาวที่จะให้ผลแรงนั้นมันต้องแรงกันอยู่ตรงข้ามราศีกัน แต่ดาวที่ทับกันนั้นมันก็ให้ผลเหมือนกันเช่นกันนะคะ ทีนี้เรามาดูดาวคู่แรกกันเลยที่เป็นดาวคู่ศัตรูนะคะ คือดาวอาทิตย์กับดาว เดี๋ยวเรามาดูดาวคู่ศัตรูคู่แรกกันเลยนะคะ ซึ่งจะเป็นดาวอาทิตย์และดาวอังคารนะคะ ดาวอาทิตย์แทนด้วยหมายเลขหนึ่งค่ะ ดาวอังคารแทนด้วยหมายเลขสามค่ะ ดาวคู่นี้ถ้าอยู่ด้วยกันนั้นนะคะ จะมีการทะเลาะวิวาทเอาชนะกันนะคะ เหมือน จิกโกปักซอยที่ทะเลาะวิวาทกัน ซึ่งมันจะไม่ได้ให้ผลที่ร้ายแรงมากนะก็คือการทะเลาะวิวาท ต่อยตีกันอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าดาวดวงดาวคู่นี้อยู่ในพื้นดวงก็จะเป็นคนเจ้าโทสะตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์เป็นใหญ่ แต่จะมีความมานะอดทนนะคะ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค และก็ส่งผลเร็วแล้วก็เกิดขึ้นเร็วกระทันหันด้วยนะคะ ดาวอีกดวงหนึ่งนะคะที่เป็นคู่ศัตรูกันนะคะ แต่ดาวดวงนี้มีเป็นทั้งคู่ศัตรูนะคะ แล้วก็เป็นทั้ง คู่ที่ส่งเสริมกันก็ได้นะคะ ดาวที่เป็นคู่ศัตรูของอีกดวงหนึ่งก็อีกคู่หนึ่งก็คือดาวจันทร์กับดาวพฤหัสบดี ดาวจันทร์เนี่ยเป็นดาวผู้หญิงนะคะ ก็คือแทนด้วยเลขสอง ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวผู้ใหญ่นะคะ เป็นดาวฝั่งผู้ชายนะคะ ก็คือแทนด้วย เลขห้านะคะ ซึ่งดาวคู่นี้เวลาอยู่ในพื้นชะตาเนี่ยจะมีเรื่องการขัดแย้งนะคะ กับคนอื่นนะคะ แล้วก็คนอื่นก็นำความเดือดร้อนมาให้นะคะ ในดวงชะตา หรือว่าเล็งกันก็ตามแต่ แต่ว่าจะเน้นเรื่องความอึดอัดใจนะคะ แต่ดาวคู่นี้เวลาอยู่ในดวงชะตานั้น จะติดกับระเบียบแบบแผนก็คือหัวโบราณสักหน่อยนึง แต่ก็จะส่งผล ค่อยๆล่าช้านะคะ แต่ดาวคู่นี้นะคะ เวลาเป็นดาวจรนะคะ มาเล็งกันหรือมาทับกันดาวคู่นี้นะคะ ก็จะมีแฟนใหม่นะคะหรือว่ามีคนใหม่เข้ามานะคะ มีคนเข้ามาสานความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ดาวคู่ศัตรูอีกคู่หนึ่งคือดาวพุธและก็ดาว ราหู ดาวพุธนั้นแทนด้วยเลขสี่ค่ะ ดาวราหูนั้นแทนด้วยเลขแปดนะคะ ซึ่งดาวคู่นี้นะคะ เป็นคู่เล่ห์เหลี่ยม เป็นคู่เอกสารที่มีความผิดพลาดทางเอกสาร เป็นคู่ที่ถูกฉ้อโกง เป็นผู้ที่ถูกฉ้อโกงหรือการคดโกงต่างๆ เป็นคู่ที่เอาตัวรอดเก่งนะคะ แต่ดาวคู่นี้เป็นคู่ดาวที่โดนหักหลังอยู่เบื้องหลัง โดนหักหลังเรื่องการเงิน โดนหักหลังเรื่องเอกสารต่างๆ และก็เป็นดาวเจ้าเล่ห์ด้วยนะคะ ซึ่งถ้าดาวดวงใดแล้วนะคะ เป็นเจ้าเรือนอรินั้นอาจจะมีหนี้สินที่เยอะก็ได้นะคะ ดาวคู่นี้ เรามาดูดาวอีกคู่หนึ่งก็คือดาวศุกร์และก็ดาวเสาร์ ดาวศุกร์และคือกับดาวเสาร์เนี่ย ดาวศุกร์แทนด้วยเลขหก ดาวเสาร์แทนด้วยเลขเจ็ด เขาเรียกว่าเป็นดาวคู่ขมขื่นและทุกข์ยากนะคะ เป็นดาวการพลัดพราก เป็นดาวการเปลี่ยนแปลงสิ่งเก่าๆนะคะ แล้วก็ เป็น เขาเรียกว่าจะมีความทุกข์เกี่ยวกับเรื่องการเงินและความรัก ยิ่ง ในพื้นดวงแล้ว ดาวคู่ใดคู่หนึ่งเป็นดาวปัตตนิ คือดาวคู่ครอง ก็จะมีปัญหาเรื่องความรักเข้ามา จะทุกข์ใจเรื่องความรัก หรือว่าดาว ดวงใดดวงหนึ่งแล้ว เป็นเจ้าเรือนการเงิน ก็จะมีเรื่องทุกข์ใจเรื่องการเงิน แม้ดาวดวงนี้ในพื้นใน ที่มากระทบกันในดาวจรนะคะ แต่ละปีมาทับกันหรือว่ามาเล็งกัน ดาวดวงใดดวงหนึ่งเป็นดาวคู่ปัตตนิ ก็จะมีปัญหาเรื่องคู่ครองเข้ามานะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูดาว ดาวคู่ธาตุนะคะ ซึ่งดาวคู่ธาตุเนี่ยจะมีความหมายว่าอย่างไร ซึ่งเมื่อกี้เราบอกว่าดาวจันทร์กับดาวพฤหัสเนี่ยมันเป็นดาวส่งเสริมกันด้วย มันเป็นดาวส่งเสริมที่เกี่ยวกับ คู่ธาตุเหมือนกัน ซึ่งมันจะเป็นคู่ธาตุดินนะคะ แต่เดี๋ยวเรามาดูความหมายคร่าวๆของดาวคู่ธาตุกันดีกว่า ดาวคู่ดาวคู่ธาตุเนี่ยจะส่งเสริมหรือสนับสนุนเรื่องเด่นของแต่ละธาตุ และให้ผลช้าหรือเร็วตามลักษณะของธาตุ เช่นธาตุไฟก็จะให้ผลรวดเร็วนะคะ ซึ่งเขาจะส่งเสริมกัน เหมือนดาว คู่ธาตุคู่แรกนะคะ ก็คือดาวอาทิตย์และดาวเสาร์ ดาวอาทิตย์เป็นดาว แทนด้วยเลขหนึ่ง ดาวเสาร์แทนด้วยเลขเจ็ดนะคะ ดาวคู่ธาตุไฟนะคะเขาดาวคู่นี้ถ้าเล็งกันอยู่ในดวงชะตานะคะ หรือมีการทับกัน หรือว่าในช่วงที่เป็นดาวจรมาเล็งกัน ดาวคู่ธาตุนี้จะเน้นเรื่องชื่อเสียงตำแหน่งเกียรติยศและอำนาจ ส่งเสริมด้านอำนาจส่งเสริมด้านอำนาจ ผู้ผู้คนยำเกรงนะคะ เรามาก็มาดูอีกดวงหนึ่งนะคะ ที่จะให้ผลกับ เรื่องดาวนะคะ ก็คือดาวจันทร์กับดาวพฤหัสบดีนะคะ ดาวจันทร์กับดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นดาวคู่ธาตุดิน เน้นเรื่องความมั่นคงทางหลักฐานนะคะ อ่าโทษทีเน้นเรื่องความมั่นคงนะคะ แล้วก็ มีหลักฐานฐานะที่มั่นคงนะคะ แต่ให้ผลช้าแน่นอนค่ะให้เพราะว่าเขาเป็นธาตุดินนะคะ แล้วก็ ที่บอกดาวคู่นี้ถ้าอยู่ด้วยกัน หรือมาเล็งกันในดาวจรจะได้คู่ครองนะคะ แล้วก็ ดาวคู่นี้ถ้าอยู่ในดวงชะตาก็จะอยู่ด้วยกันก่อนแต่งงาน ผู้ชายไม่ต้องเสียสินสอดในการแต่งงานนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูดาวอีกคู่หนึ่งก็คือดาวอังคารและก็ดาวราหู ดาวอังคารแทนด้วยดาว ดาว แทนด้วยเลข เลขสามดาวราหูแทนด้วยเลขแปด ซึ่งจะเป็นดูดาวคู่ธาตุลมเป็นดาวที่ให้ความรวดเร็วเช่นกัน ให้ความว่องไวเหมือนคล้ายๆทางดาวธาตุไฟนะคะ ซึ่งเป็นดาวธาตุลมเนี่ยเน้นทางว่องไวกล้าทำกล้าที่จะตัดสินใจ กล้าดำเนินการ หากินเก่งดาวคู่นี้นะคะ แล้วก็หากินคล่อง กล้าได้กล้าเสียและกล้าลงทุนนะคะ ดาวคู่ธาตุอีกคู่หนึ่งคือดาวพุธกับดาวศุกร์นะคะ ดาวพุธแทนด้วยเลขสี่ดาวศุกร์แทนด้วยเลขหกนะคะ ซึ่งจะเป็นดาวคู่ธาตุน้ำจะเน้นความสุขทางครอบครัว ถ้ามีดาวคู่นี้อยู่ในดวงชะตาแล้วถ้า เขาจะมีความสุขเวลาเขาอยู่เป็นครอบครัว หรือเขามีครอบครัวคอยสนับสนุนนะคะ คู่ครองเขาก็จะดีนะคะ ซึ่งจะมันจะเป็นค่อยเป็นค่อยไปนะคะ แล้วก็เขาจะมีความสุขทางจิตใจ ดาวคู่นี้จะเป็นดาวคู่เสน่ห์นะคะ แล้วก็เป็นดาวที่รักเกียรติและพอใจในชีวิตครอบครัวนะคะ มาดูความหมายคู่ดาวสมพลนะคะ คู่ดาวสมพลเนี่ยภาพโดยรวมของความหมายคู่ดาวสมพลเนี่ยก็คือความมีพลังอำนาจวาสนานะคะ ความสามารถ ความทะนงตัว ยิง ถูกกดดันนะคะ แต่ส่งผลถึงความสำเร็จนะคะ ดาวคู่สมพลนั้นจะมีกำลังเทียบเท่าดาวอุดนะคะ ซึ่งบางคนเนี่ยในดวงชะตาเขามีดาวอุดอยู่แล้วนะคะ แต่เมื่อเขามีดาวคู่สมพลอยู่ในดวงชะตานั้นนะคะ ก็เหมือนกับมีดาวอุดอยู่หนึ่งดวงอยู่ในดวงชะตาเลยนะคะ ซึ่งเรามาดูคู่แรกกันดีกว่าค่ะ ดาวคู่สมพลคู่แรกนั้นก็คือดาวอังคารกับดาวศุกร์นะคะ ดาวอ๋อขอโทษ ดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์นะคะ ดาวอาทิตย์แทนด้วยเลขหนึ่งนะคะ ดาวศุกร์แทนด้วยเลขหกนะคะ ซึ่งมันจะเป็นความ คู่นี้จะมีความมุ่งมั่นทะเยอทะยานนะคะ แล้วก็เป็นการสร้างผลประโยชน์ แล้วก็เป็นคนที่เด็ดเดี่ยวนะคะ มีความสามารถทางด้านการบริหารนะคะ มีเสน่ห์ มีคนเอาใจ แล้วก็ แต่ก็จะมีความหยิ่งอยู่ แต่คนเขาที่จะให้ผลแบบเต็มที่เลยก็คือแรงกัน แต่ว่าถ้าสมมติว่าเขาเป็นโยคหรือเป็นกิโกรน เขาก็จะให้ผลลดหลั่นกันมา เหมือนกิโกรน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ไม่ใช่ กรีโกรน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าโยก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูดาวคู่ ดาวจันทร์และดาวสมพล ราหูนะคะ ดาวจันทร์แทนด้วยเลขสอง ราหูแทนด้วยเลขแปดค่ะ อันนี้เป็นดาวคู่สมพล แต่มันเป็นดาวคู่หนี้สิน รู้เท่าทันความคิดคนอื่น บริหารงานดี เป็นคนมีเครดิต แก้ปัญหาเฉพาะหน้าแก่ง แต่ดาวคู่นี้มันก็ยังมีให้ผลเสียคือดาวคู่หนี้สิน หรือ สองแปดเนี่ย สองแปด อาจจะเป็นคู่หนี้สิน อาจจะเป็นเจ้าหนี้ หรือลูกหนี้ก็เป็นได้นะคะ ดาวอีกคู่หนึ่งนะคะ คือดาวอังคารและดาวพฤหัสบดีนะคะ คือคู่แบบแผนนะคะ เป็นดาวคู่นี้นะคะ ถ้าอยู่ในพื้นดวงชะตาหรือส่งผลทับกันเล็งกันนะคะ ก็จะเป็นคนที่รู้คู่แบบแผนขยันนะคะ มีเหตุผลนะคะ แล้วก็เห็นความถูกต้อง ตรงไปตรงมานะคะ แล้วก็อยู่ในระเบียบนะคะ เรามาดูคู่สุดท้ายกันค่ะในวันนี้นะคะ ก็คือดาวพุธและก็ดาวเสาร์ ดาวพุธแทนด้วยเลขสี่ ดาวเสาร์แทนด้วยเลขเสาร์ ดาวดาวเสาร์แทนด้วยเลขเจ็ดนะคะ คู่นี้เป็นคู่การเจรจา และเป็นการเจรจาเกี่ยวพวกโครงการต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นนักวางแผนหรือเป็นที่ปรึกษาโครงการระยะยาวได้ดี ถ้ามีในพื้นดวง คนที่ เป็นเจ้าของธุรกิจ ถ้าดูดวงเป็น เขาเห็นดาวคู่นี้ เขาสามารถที่จะจับคนคนนั้น ให้ไปทำงานที่เหมาะสมกับเขาได้นะคะ และก็ดาวคู่นี้เป็นดาวที่รู้จักรอโอกาสนะคะ และการเจรจาต่อรอง การพูดเนี่ยจะมีทักษะนะคะ ซึ่งบางคนเนี่ยเห็นวิศวะบางคนเขาก็จะเรียนโหราศาสตร์ไทยเหมือนกัน เพื่อเวลาเขารับสมัครงานเนี่ยเขาก็มีการดูดวงของคนคนนั้นเหมือนกัน แม้ว่าเขาจะไม่รู้ลัคนา แต่เขาดูว่า เขาสามารถดูได้ว่าเขามีดาวคู่อะไรอยู่ไหม เขามีดาวคู่อะไรที่มันโดดเด่นอยู่ไหม หรือแรงกันอยู่ไหม เขาโดดเด่นเรื่องอะไร ซึ่งสามารถจับงานให้ตรงกับลักษณะและบุคลิกของเขาได้ ซึ่งก็เหมือนกับ ให้ หน้าที่ที่จะให้เขาทำให้เหมาะสมยิ่งขึ้น งานที่เขาจะให้เขาทำให้เหมาะสมยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งวันนี้โหรรีวิว ห้าสิบเก้า ก็มีการมีบทเรียนโหรวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามีอะไรไม่เข้าใจก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ซึ่งอาจจะมีการพูดผิดไปบ้างแต่ว่าก็จะแก้ให้นะคะ ซึ่งวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สามารถสนับสนุนช่องโดยการกด Superthank หรือกดปุ่มขอบคุณได้ค่ะ ที่อยู่ภายใต้คลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ